เฉลยพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ ลองดูค่ะ เริ่มที่ข้อ 1 ก่อนเลย แก๊สซัลเฟอร์ไดออกไซด์ เป็นสารมลพิษที่ก่อให้เกิดภาวะฝนกรด ซึ่งมีธาตุ เดี๋ยวครูมีข้อผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงนะคะ ตรง ระบบไม่เชื่อม ลองดูใหม่ เขาบอกว่าแก๊สซัลเฟอร์ไดออกไซด์นะคะ มีธาตุซัลเฟอร์ ตัวนี้อยู่ แล้วก็ธาตุออกซิเจนเป็นองค์ประกอบ จงระบุจำนวนโปรตอน นิวตรอน แล้วก็อิเล็กตรอนของทั้งสองธาตุ ง่ายมากเลยค่ะ ซัลเฟอร์เราก็ไปเปิดตารางธาตุดู แล้วก็ออกซิเจนเราก็ไปเปิดตารางธาตุดู นะคะว่า เลขอะตอมเป็นเท่าไหร่ แต่ว่าในตารางธาตุในหนังสือเนี่ยมันจะมีแค่เลขอะตอมเท่านั้นนะคะ เลขมวลนักเรียนสามารถหาได้ทางอินเทอร์เน็ต ลองดูซิว่าเราหามาได้ไหม เราเขียนสัญลักษณ์นิวเคลียร์ก่อนของสองธาตุนี้ ลองดูนะคะ ผู้สุ่มเลขที่นะ ผู้หญิงก่อนดีกว่า ผู้ชายจะได้เตรียมตัว ณัฐนิชาสังพันธ์ ณัฐนิชาสังพันธ์ ณัฐนิชา ตื่นยังคะ ณัฐนิชาสังพันธ์ เอ้ย เหนื่อย ณัฐนิชา กูเช็คชื่อไปด้วยเลยนะ ณัฐนิชา อยู่ไหมคะ ณัฐนิชาอยู่ไหม
อยู่ค่ะ
อ้าวมาสักที หนู บอกสิคะสัญลักษณ์นิวเคลียร์ของ ซัลเฟอร์คืออะไรคะ ก็หาเลขมวลกับเลขอะตอมมา แล้วก็ออกซิเจนด้วย
S 12 32ค่ะ
S 12เหรอ ไม่ใช่ 12
แล้วก็ 32
S 32แล้วข้างล่างเลขอะตอมเท่าไหร่ ข้างล่าง
16ค่ะ
ใช่ แล้วก็ออกซิเจนล่ะคะ ได้ไหม ออกซิเจนด้วย
ออกซิเจน 8ค่ะ
เลขตัวบนนะคะ8นี่คือเลขอะตอม
อ๋อ 16ค่ะ
16 8อย่างนี้ขอบคุณค่ะ ต่อไป ทีนี้จะให้คนต่อไปเนี่ยมาบอกว่า โปรตอน ของซัลเฟอร์ อิเล็กตรอนของซัลเฟอร์ แล้วก็นิวตรอนเนี่ยเท่าไหร่ เช่นเดียวกันออกซิเจนด้วย พัชราภาธาริน
ค่ะครู
ค่ะบอกสิคะ โปรตอนเท่าไหร่คะซัลเฟอร์
โปรตอน16ค่ะ
ค่ะต่อเลย
นิวตรอน16ค่ะ
อิเล็กตรอนล่ะคะ
อิเล็กตรอน16ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะเฉลยไปเลยนะคะ ต่อไป กรพินเสมอเหมือน กรพิน
ค่ะครู
เชิญเลยค่ะ
โปรตอน8ค่ะ
ค่ะต่อเลย
อิเล็กตรอน8
แล้วก็
นิวตรอน8ค่ะ
ดีมากค่ะเอาละต่อไป ข้อ2ค่ะ อะตอมของธาตุเมื่อเปลี่ยนเป็นไอออนบวกนี่เปลี่ยนเป็นไอออนบวกนะคะ จะมีโปรตอนนิวตรอน และอิเล็กตรอนเปลี่ยนแปลงหรือไม่ตอบทีละ ตัว โปรตอนเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน แล้วก็นิวตรอนเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนอิเล็กตรอนเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน แบบนี้นะคะ ข้อ2มีอาสาสมัครไหม ข้อนี้ครูอยากได้อาสาสมัครแล้วกัน ไม่อยากจะกดดันเพราะว่ามันก็ ยากขึ้นมานิดนึงมีไหม อาสาสมัครตอบ มีอาสาสมัคร
ถ้าตอบแล้วผิดเป็นอะไรปะคะ
ตอบแล้วผิดไม่เป็นไรค่ะแต่ว่าได้คะแนน จิตพิสัยดีมากเลยค่ะเพราะว่าถือว่าอาสาสมัครตั้งใจนะคะ ลองสิคะขออาสาสมัครค่ะ
ครู หนูว่า
เชิญเลยค่ะพิชยานิน
จำนวนโปรตอน
โปรตอน
และนิวตรอนอะ ของไอออนบวกไม่เปลี่ยนแปลง
ใช่ค่ะถูกหนูพูดถูกแล้วค่ะทั้งสอง อนุภาคเนี้ยไม่เปลี่ยนแปลง
ค่ะ
แล้วอิเล็กตรอนล่ะคะ
แต่ว่าจำนวนอิเล็กตรอนเปลี่ยนแปลงมีจำนวนน้อยกว่า
ใช่แล้ว เปลี่ยนแปลงจริงอิเล็กตรอนเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนยังไงคะถ้าไปเป็นไอออนบวก มันเพิ่มขึ้นหรือลดลง
มันน้อยลงค่ะ
ใช่ถูกต้อง อิเล็กตรอนเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงยังไงคือน้อยลง เอ้ยไม่น้อยลงสิ ไอออนอ๋อถูกขออภัย น้อยลงใช่ค่ะเพราะว่ามันเสียอิเล็กตรอน ไอออนบวกอีกรอบนะคะมันเกิดจาก โลหะเสียอิเล็กตรอน ถ้าทบทวนนะคะโลหะเสียอิเล็กตรอน ถูกต้องด้วยค่ะยอดเยี่ยมเลยปรบมือให้พิชยานินรัวๆยอดเยี่ยมมากเลย ต่อไป ลองดูข้อต่อไป ข้อ3เราทราบจากข้อ2มาแล้วเนาะ เรามา หาซิว่าไอออนลบของ นี่ ไนโตรเจน3ลบ นั่นก็คือเป็นไอออนลบมีโปรตอนและอิเล็กตรอนเท่าไหร่อะละ เขาถามแค่โปรตอนกับอิเล็กตรอนเราก็ทำแค่นี้ แต่ก่อนอื่นเด็กๆจะต้องรู้ว่า ไนโตรเจนนั้นเลขอะตอมเท่าไหร่ถูกไหม เลขอะตอมและเลขมวลเท่าไหร่ หานิดนึงค่ะ เรามาหากันก่อนว่า ไนโตรเจน3ลบเนี่ย มี เลขมวลแล้วก็เลขอะตอมเท่าไหร่มีอาสาสมัครไหมคะ อาสาสมัครหามาไหม เลขตัวบนคือเลขมวล และเลขอะตอม นะคะ เชิญค่ะ เชิญเลยค่ะอาสาสมัครมา
เลข
บอกหน่อยว่าเลขมวลและเลขอะตอมเท่าไหร่
เลขมวล14เลขอะตอม17นะครับ
เลขมวล14เลขอะตอม7ไอ้ผู้ใดเนี่ยไม่เห็นขึ้นเลยขึ้นชื่อเลยอะเมื่อกี้ใครตอบอะ
ธนากรครับ
ธนากรโอเคขอบคุณสำหรับคำตอบธนากรนะครับน่ารักมาก เอาละไหนลองหาซิว่าโปรตอนและอิเล็กตรอนเท่าไหร่ เมื่อสักครู่เรารู้แล้วว่าถ้ามันอยู่ในสภาพไอออนโปรตอนไม่เปลี่ยนแปลงแต่อิเล็กตรอนเปลี่ยนแต่ในที่นี้มันเป็นไอออนลบเนาะ อ้าวเชิญเลยครับ โปรตอนเท่าไหร่คะสุภวิทย์
โปรตอน โปรตอน7อิเล็กตรอน10ครับ
โปรตอนเอา7ก่อน7ส่วนอิเล็กตรอนสุภวิทย์บอก10 10จริงไหมเรามาดูกันนะคะ ค่อยๆค่อยๆไปเราเดิมอิเล็กตรอนก็เท่ากับ7ด้วย แต่พอ มันเป็น3ลบแสดงว่ารับอิเล็กตรอนเพิ่มขึ้นมา3ตัวก็เท่ากับ10เก่งมากครับสุภวิทย์ถูกต้องยอดเยี่ยมปรบมือรัวๆ โอเคผ่านไป ข้อ4เราทำแล้วมาข้อ5ค่ะไอโซโทป ไอโซโทปทบทวนหน่อยนะคะมันคือธาตุชนิดเดียวกัน เมื่อเป็นธาตุชนิดเดียวกันเลขอะตอมก็ต้องเท่ากันด้วย แต่เลขมวลต่างกัน นี่คือ concept ของคำว่าไอโซโทป เพราะนั้นโจทย์ข้อนี้ก็ถามว่า สัญลักษณ์นิวเคลียร์ของธาตุสมมติต่อไปนี้ธาตุใดบ้างที่เป็นไอโซโทปกันเราก็ดึงออกมา ขออาสาสมัครมีไหม
A84 ค่ะ
บวรรักษ์บอกว่า
A84
A84 และอะไรอีกคะ
J74
J74 มีไหมคะ
L14
L14 ถูกต้องค่ะ ส่วน มีบางคนบอกครูขาแล้วสองธาตุนี้ล่ะ มันก็เลขอะตอมเหมือนกันเลขมวลเท่ากันมันคือธาตุเดียวกันเลย เป็นไอไม่ใช่เป็นคนละไอโซโทปแต่ มันคือไอโซโทปเดียวกัน ไม่เอาอันนี้จัดว่าไม่ใช่เป็นไอโซโทปกันมันต้องเลขมวลต่างกัน เพราะนั้นคำตอบคืออย่างที่บวรลักษณ์บอกเก่งมากเลยค่ะ ต่อไป เราไปที่หน้า24อีก2ข้อ นะคะเราทำข้อ8ก่อน ข้อ8แล้วเราค่อยไปข้อ7เนาะข้อตกลงของเรา เราดูข้อ8สิคะลูก ข้อ8เนี่ยมันจะสัมพันธ์กับตารางธาตุ นะสัมพันธ์กับตารางธาตุเมื่อเรารู้ว่า เราอ่านเป็นแล้วว่าเลขเราอ่านเป็นแล้วว่า สัญลักษณ์นิวเคลียร์เนี่ยรูปร่างอย่างเงี้ยอ่านยังไงอ่านยังไงนะคะแล้วเราก็ลองไปเข้าไปดูซิว่ามันอยู่ในตำแหน่งใดของตารางธาตุตามระบบเขาเรียกว่า CAS ก็คือ CAS นะคะ เขาถามว่า ซีเซียมตัวนี้คือซีเซียมอยู่หมู่และคาบใด ก็ไม่ยากเลยแค่ ไปเปิดตารางธาตุ ว่าซีเซียมอยู่ตำแหน่งไหนแล้วเราก็บอกว่ามันอยู่หมู่ใด ส่วนธาตุนี้คือไอโอดีน อยู่หมู่และคาบใด ไทเทเนียมอยู่หมู่และคาบใดอ้าว ข้อนี้มีอาสาสมัครไหม เอาไม่ซ้ำกันนะคะ เชิญครับชายธวัฒน์
ข้อหนึ่งใช่ไหมครับข้อแรก
ซีเซียมพูดซีเซียมเลย
ข้อซีเซียม หมู่ที่หนึ่งคาบที่หกครับ
หนึ่งอะไรลูกมันมี AB ลูก
หมู่ที่ หนึ่งเอคาบที่หกครับ
นั่นแหละเราต้องตอบอย่างนั้นนะครับโอเคขอบคุณค่ะ อ้าวคนต่อไปไอโอดีนล่ะ มีอาสาสมัครไหม เชิญค่ะสิริกร
อยู่หมู่ 7เอ คาบที่ห้าค่ะ
7A คาบ5ดีมากค่ะ เชิญค่ะกลุ่มคนต่อไป ถัดจากสิริกรนิจรีเชิญค่ะ
อยู่หมู่ แป๊บนึงนะคะ
หาไทเทเนียม
หนูนับเลขโรมันไม่ออก
ค่อยๆดูค่อยๆดู
หมู่3Bค่ะคาบที่สี่ค่ะ
ไม่ใช่ 3B ค่อยๆดู 3B คือ3ขีดแต่ถ้าเป็น I แล้วก็ตัว V คือ4นิจรีอ่านใหม่
4B ค่ะดูผิด
มันก็จะเป็นอุปสรรคนิดนึงแหละ 4B คาบที่เท่าไหร่ลูก
คาบสี่ค่ะ
โอเค ต่อไป มาดูข้อ7ไหนลองดูซิข้อ7อ่ะ มีใคร หาคำตอบมาได้บ้างยกมือขึ้น มีไหมใครหาคำตอบมาได้ยกมือขึ้น มีไหม จริงๆน่าจะมีนะ4-12เก่งคำนวณ นิจรีไหนลองอธิบายฟังหน่อย คำตอบคือเท่าไหร่เอางี้ก่อนคำตอบคือเท่าไหร่
D31ค่ะ
D31
ใช่หรือเปล่า
หาได้ยังไง
อย่างแรกหานิวตรอนของ D21 ค่ะ
ค่ะแล้วยังไงต่อ
พอได้นิวตรอนมาก็คือหนึ่งค่ะก็เอาไปหาเลขมวลได้ ก็คือเอานิวตรอนมาบวกกับโปรตอนก็จะได้เป็นสามก็จะได้เลขมวลของอีกไอโซโทปหนึ่งอะค่ะเรียกว่าอะไร
ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราลองมาเฉลยดูนะว่าถูกหรือเปล่านะนี่จะดีไหม
ดีค่ะ
โอเคมีคนอื่นอีกไหมคะนอกจากนิจรี อยากมาเสนอแนวคิด เห็นไหมว่าผิดไม่เป็นไรแต่ เป็นตัวอย่างที่ดีมากเป็นหัวหน้าชั้นที่เป็นตัวอย่างที่ดีที่ไปลองคิดมาผิดถูกไม่รู้แต่ว่าเรามาเฉลยกันวันนี้มันจะทำให้เราได้เก่งขึ้นนะ มีใครที่ขอลองดูนิดนึงนะคะใครที่ลองคิดมาแล้วแต่ ยังคิดไม่ออก ยกมือขึ้นสิ ได้ลองไปอ่านโจทย์มา ยกมือหน่อย มีไหมยกมือสิคะ มีอยู่ โหมีอยู่หนึ่งคน <laughs> จะเฉลยดีไหมเนี่ยถ้ามีแค่นี้ไม่อยากเฉลยเลย อ่ะมาดูกัน โจทย์บอกว่า ธาตุสมมุติ ชื่อว่าธาตุดี นี่นะ มีไอโซโทป2ไอโซโทป ไอโซโทปแรกครูกำหนดให้เป็น D1 ไอโซโทปที่2กำหนดให้เป็น D2 เขียนอย่างนี้นะคะ ไอโซโทปแรกมีสัญลักษณ์นิวเคลียร์เขาบอกมาให้คือ D21 นี่ค่ะ แต่ไอโซโทปที่2มีจำนวนนิวตรอนเป็น2เท่าของไอโซโทปแรก ทำยังไง เธอก็กำหนดให้ N1 คือ นิวตรอนของไอโซโทปที่1กำหนดนะคะ แล้วก็ N2 ก็คือนิวตรอนของ ไอโซโทป ที่2เราต้องกำหนดก่อนเป็นตัวแปร หลักทางคณิตศาสตร์ใช้คณิตศาสตร์มาช่วย โจทย์บอกว่า ไอโซโทปที่2มีนิวตรอนเป็น2เท่าของไอโซโทปแรกนั่นหมายความว่า เราสามารถเขียนได้เป็น N2 มีค่าเท่ากับ 2N1 ถูกไหม นี่คือโจทย์กำหนดให้ โจทย์ให้เขียนสัญลักษณ์นิวเคลียร์ของไอโซโทปที่2ไอโซโทปที่2เราจะได้แล้วว่า เลขอะตอมมันจะต้องเหมือน เลขอะตอมของไอโซโทปแรก แต่เราไม่รู้ปัญหาของเราเราไม่รู้ว่าเลขมวลเท่าไหร่ เราไม่รู้เราต้องการหา แต่โจทย์บอกอย่างเงี้ย เธอก็ไม่เห็นยากเลย เธอก็ไปหานิวตรอนของ นี่ค่ะ หานิวตรอนของไอโซโทปนี้ ไอโซโทปที่1ก็จะได้ N1 มีค่าเท่ากับ ก็เลขตัวบนตั้งลบด้วยเลขตัวล่าง เท่ากับ1เพราะฉะนั้น n1 ก็เท่ากับ1ค่ะ เมื่อ n1 เท่ากับ1ก็เอาไปแทนค่า นี่ค่ะแทนค่าเราจะได้ n2 ก็มีค่าเท่ากับ2คูณ1ก็เท่ากับ2เราได้นิวตรอน ของ ไอโซโทปที่2เท่ากับ2ใช่ไหม บางคนบอกดีใจจัดเอาไปตอบตรงนี้ผิดนะคะเพราะว่ามันไม่ใช่ เลขมวลแต่มันเป็น นิวตรอน เราต้องกลับมาหาต่อค่ะว่าแล้วเลขมวลหาได้จากจำนวนโปรตอนค่ะ บวกจำนวนนิวตรอนเรารู้แล้ว โปรตอนเราก็รู้ว่ามันเท่ากับ1นิวตรอนเราก็เพิ่งรู้ว่ามันเท่ากับ2เพราะนั้นนี่ค่ะเป็นคำตอบของนิจรีถูกต้อง ทุกคนช่วยการปรบมือให้นิจรีหน่อยตัวแทนของห้อง 4/12เปิดไมค์เปิดไมค์ด้วย เร็วเปิดไมค์ เปิดไมค์ปรบมือให้เพื่อนหน่อยเป็นเกียรติให้เพื่อนหน่อยเก่งมากเลยอ่ะ ใครจะลอกลงสมุดเชิญค่ะ ให้เวลา1 นาที มีไหมยกมือก่อนถ้าไม่มีเราก็ไม่ง้อนะอ่ะโอเคค่ะ นี่คือวิธีการคิด เสร็จแล้วมือลงนะคะ เอาละโอเค ขอแจ้งนะคะว่าเราเรียนจบแล้วนะ เดี๋ยวท้ายชั่วโมงนี้ก่อนจะเลิกครูจะให้ worksheet ใน live worksheet นะคะมีแบบฝึกหัด ทั้งหมด10ข้อเรื่องนี้แหละ แล้วก็ทำส่งครูในชั่วโมงนี้ครูก็จะรับ แล้วเราจะรู้คะแนนทันทีพอเสร็จปุ๊บ พรุ่งนี้2คาบไม่ใช่พรุ่งนี้สิวันอะไร เราเจอกันวันไหนพรุ่งนี้ปะ
พรุ่งนี้
โอเคพรุ่งนี้2คาบใช่ไหมคะใน1คาบแรกเดี๋ยวครูจะให้ทำกิจกรรมเล่นเกมสนุกสนุกเป็นกลุ่มการเล่นเกมเนี่ยมันคือเกมที่ทบทวนความรู้เรื่องอากาศทั้งหมด
พรุ่งนี้
นะคะ ก็ให้เล่นกิจกรรมเกม Blooket นี่แหละแต่ว่าเป็นลักษณะของการแข่งกัน2ทีม แล้วเป็นเนื้อหาที่รวบรวมทั้งหมดเลยนะคะในเรื่องอากาศทั้งหมดตั้งแต่ แรกจนถึงเนี่ยค่ะปัจจุบันนี้พอชั่วโมงที่2เราสอบทันทีเลยนะคะ10คะแนนเราเก็บ10คะแนนนะคะ นะ โอเคเนาะเราตกลงกันแล้วนะเพราะฉะนั้นนักเรียนเตรียมตัวได้เลยพรุ่งนี้สอบแล้วนะคะคาบ2คาบแรกทำกิจกรรมคาบ2สอบ และสัปดาห์หน้าเป็นสัปดาห์ที่เราเปิดเรียน เป็นแบบ onsite กับออนไลน์เนาะผสมกันเพราะนั้นเราจะเจอกันในเรื่องใหม่ทันที เราตกลงกันตามนี้นะคะพร้อมแล้วเดี๋ยวครูจะนำ worksheet มาให้ทำเก็บคะแนนนะคะ นักเรียนเปิดไปที่ Classroom ค่ะเข้าไปที่ Classroom ของเรานะ และใน Classroom บทที่1เรื่องอนุภาคมูลฐานของอะตอมคือกิจกรรมที่3นักเรียนคลิกเข้าไป นักเรียนจะเห็น นักเรียนดูนะใบความรู้ 3.1 3.2 เนี่ยนักเรียนสามารถไปอ่านทบทวนเพื่อเตรียมสอบได้พรุ่งนี้หรือใช้เป็นแนวทางในการสอบครูก็ไม่ได้ว่าอะไรสำหรับพรุ่งนี้นะคะ หรือนักเรียนจะใช้ในสิ่งที่นักเรียนจดบันทึกได้หมดเลยหลายช่องทาง แต่ที่ครูจะให้ทำวันนี้คือแบบฝึกหัดที่3ตรงนี้ค่ะ คลิกเข้าไป ตรงนี้เลยค่ะ เติมคำในช่องว่างค่ะเด็กๆนักเรียนดูการเติมคำในช่องว่างเด็กๆจะเห็นว่า มันจะมีแบบนี้ค่ะตารางเล็กๆด้วยนะคะก็คือตรงฟอสฟอรัสเนี่ย ยกตัวอย่างก็คือให้เติมข้างบนคือเลขมวลข้างล่างคือเลขอะตอมแล้วก็เติมสัญลักษณ์ธาตุ แบบนี้ค่ะ ครูขอบอกนิดนึงนะคะถ้าเกิดเป็น ลบอย่างเดียวหรือบวกอย่างเดียวหมายถึง-1กับบวก1นะคะ เด็กๆจะได้หาคำตอบได้เชิญเลยค่ะทำได้เลย